อีกหนึ่งคำถามครับที่เข้ามาใน Club Gig มากมายเลยนะครับก็คือระยะหมดโปรโมชั่นเนี่ยเราจะดูได้อย่างไรนะครับปกติแล้วระยะหมดโปรโมชั่นเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับสองอย่างก็คือหนึ่งระยะเวลานะครับแล้วก็สองคือการกระทำนะครับ <coughs> ระยะเวลาคืออะไรถ้าระยะเวลาเนี่ยเวลาที่คนเราเนี่ยเวลาเราคบใครสักคนหนึ่งนะครับนิสัยเราจริงๆที่เราจะโชว์ออกมามันไม่ใช่วันแรกๆแน่นอนเพื่อนสมมุติเรารู้จักเพื่อนใหม่คุณกล้าเป็นตัวของตัวเองแต่วันแรกไหมแค่ขี้ฟันโน่นนี่นั่นคุณก็ยังไม่กล้าถูกไหมฮะมันต้องมีระยะเวลาสนิทสนมกันพอสมควรเช่นอาจจะไปถึงสามเดือนหรือหกเดือนขึ้นไปนะครับคุณถึงจะเริ่มแสดงนิสัยธาตุแท้ตัวจริงของเขาออกมา มาสายคุณจะเริ่มบ่นนะครับแต่ครั้งแรกคุณอาจจะไม่พูดอะไรนะครับเพราะยังมีมารยาทยังเกรงใจกันอยู่นะครับอย่างที่สองก็คือว่าถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยคุณมีอะไรเขาไปหรือยังถ้าเกิดว่ายังไม่มีอะไรเขาไปเนี่ยเขาก็อาจจะยังมีโปรโมชั่นอยู่เพราะยังหวังในสิ่งที่เขาต้องการอ่าดังนั้นไอ้ตรงนี้มันต้องเอาสองอย่างมาประกอบกัน ดังนั้นถ้าดูง่ายๆนะฮะถ้าเกิดว่า <coughs> คุณ อยู่กับเขาไป เป็นระยะเวลานานพอสมควรแล้วอย่างที่ผมบอกสามเดือนหกเดือนตัวตนของเขาก็จะเริ่มออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่าไปคิดว่าเขาเปลี่ยนไปนะฮะเขาไม่ได้เปลี่ยนไปเขากำลังกลับไปนะครับกลับไปเป็นตัวตนของเขา และตัวตนคนนี้แหละคือสิ่งที่คุณจะอยู่ด้วยตลอดชีวิตนะฮะดังนั้นดูได้เลยในช่วงแรกนะครับในช่วงแรกๆมันไม่มีใครหรอกครับจะโทรมาหากันวันละห้ารอบสิบรอบจะคุยกันทีละ สองสาม ชั่วโมงนะฮะแล้วก็มานั่งบอกรักคิดถึงกันตลอดเวลานู่นนี่นั่นอะไรที่มันเขาเรียกว่าโอเวอร์เกินจริงนะฮะในช่วงแรกเนี่ยมันไม่ใช่ตัวตนของเขา คุณ enjoy มันได้นะเหมือนนั่งดูหนังเกาหลีอุ้ยพระเอกถือดอกไม้มาโอ้โหเอาอกเอาใจตื่นแต่เช้ายอมโดดงานโอ้ทุกอย่างชีวิตจะมีแต่เธอคนเดียวคุณ enjoy มันได้แต่คุณอย่าไปคิดว่ามันคือเรื่องจริงนะฮะ ต้องดูว่านิสัยจริงๆนะครับนิสัยใจคอสันดานจริงๆของเขาเป็นอย่างไรอย่างที่ผมบอกมันออกมาอีกประมาณสักสามเดือนจนไปถึงหกเดือนมันจะค่อยๆออกมาทีละอย่างทีละอย่างทีละอย่างให้คุณเห็นนะครับและณวันนั้นเนี่ยแหละนะฮะคุณถึงจะฟันธงได้ว่า นิสัยของเขาจริงๆเป็นคนแบบนี้ ช่วงแรกอย่าเพิ่งไปนับนะครับลองไปดูว่าท้ายๆนะครับที่ผ่านไปแล้วจะเป็นอย่างไรนะฮะและนั่นแหละถ้าเกิดเขาโทรหาคุณวันละครั้งก็นั่นหมายความว่าเขามากที่สุดเขาสามารถทำให้คุณได้เท่านี้บางคนอาจจะไม่โทรเลยนะครับไลน์อย่างเดียวส่งติ๊กเกอร์อย่างเดียวหรือหายหัวไปเลยนั่นแหละนะครับคือตัวตนของเขาณวันนั้นที่คุณจะเรียนรู้ว่าคุณจะอยู่กับเขาได้หรือเปล่านะฮะดังนั้นผมถึงบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้หญิงนะฮะ การคบกับใครถ้าไปมีอะไรกับเขาตั้งแต่แรกๆเลยนะครับคุณจะไม่มีทางรู้เลยว่าตัวตนของเขาเป็นคนอย่างไรเพราะมันเป็นตัวตนประดิษฐ์ที่เขาประดิษฐ์ขึ้นมา ให้คุณรู้สึกชอบอกชอบใจหลงรักพอใจเพื่อจะพาคุณไปถึงจุดๆนั้นหรือการมีเซ็กส์นะครับแต่คุณยังไม่เจอตัวจริงของเขาดังนั้นถ้าคุณยืดเวลาตรงนี้พอนะครับคุณจะเห็นว่าตัวตนของเขาที่มันค่อยๆเริ่ม fade ลง fade ลง fade ลงมาเป็นตัวเขาเนี่ยมันเป็นอย่างไรและวันนั้นคุณถึงค่อยตัดสินใจว่าคนคนนี้ใช่สำหรับชีวิตคุณหรือเปล่าอย่าไปตกหลุมรักใครให้มันรวดเร็วเกินไปนักเพราะคุณจะไม่รู้จักตัวตนจริงๆของเขาคุณแค่อยู่กับตัวตนประดิษฐ์ของเขาในช่วงแรกเท่านั้นเอง
หลายคนสอบถามเข้ามาว่าระยะหมดโปรเนี่ย คือหมด passion หรือเปล่าพี่กิ๊ก
อ่าอันนี้เป็นคำถามที่ดีอีกหนึ่งข้อที่คุณวิทย์พูดมา หมดโปรกับหมด passion คนละเรื่องกันนะครับหมดโปรคือตัวตนประดิษฐ์ที่เขาพยายามจะทำทุกอย่างมาเอาอกเอาใจเพื่อจะพาคุณไปถึงจุดๆนั้นนะครับแต่หมด passion คือการที่อยู่กันไปนานๆๆแล้วรู้สึกว่าเข้ากันไม่ได้นะฮะแล้วก็มีอะไรหลายอย่างที่เราไม่สามารถจะไปกันได้หรือว่าในเรื่องเอ่อความคิดนิสัยหรืออะไรต่างๆที่ทำให้ความเรารู้สึกเบื่อของอีกฝั่งหนึ่งขึ้นมา passion คือความพิศวาสนะครับ พออยู่กันไปสักพักหนึ่งความพิศวาสมันหมดลงไปนะครับมันก็เลยกลายเป็นที่เขาบอกว่าอย่างที่มีคลิปดารานักร้องหรืออะไรบอกว่าหมด passion นั่นคือตัวตนของอีกฝั่งหนึ่งที่อยู่กับเรามันนานจนเกินกว่าที่เราจะรับตัวตนเขาได้นะครับอาจจะมีภาพจำที่เป็นนางมารร้ายโกรธโมโหเหวี่ยงตบตีเหวี่ยงวีนอะไรมามันกลบความสวยความน่ารักในตัวออกไปหมดนะครับเรียกว่า inner มาเต็มแล้วมันรู้แล้วว่าข้างในคืออะไรนะครับไอ้ภาพหล่อภาพสวยข้างนอกมันหายไปหมดแล้วมันเป็นภาพจำที่ รุนแรง ด่าทอตบตีหรือไม่เข้าใจอะไรเราเลยนะครับดังนั้นอันนี้แหละ passion จะหมดอยู่ไม่ได้ดังนั้นโปรโมชั่นมันคือจุด peak สุดมันไม่ใช่ความจริงนะครับพออยู่กันไปสักพักหนึ่งมารยาทออกไปอะไรออกไปจะเริ่มรู้จักตัวตนมันจะลงมาอยู่ที่เส้นของความจริงอยู่ตรงนี้นะครับอยู่นี่นี่เส้นความจริงถ้าเกิดว่าความจริงคุณเข้ากันได้อะไรกันได้มันก็สามารถพัฒนาไปต่อแต่มันไม่ใช่พัฒนาไปสู่ความหลงไหลเหมือนช่วงแรกแต่มันจะพัฒนาไปสู่ความรักจริงๆนะครับค่อยๆค่อยๆทยอยขึ้นไปเรื่อยๆแต่ถ้าหมด passion โปรโมชั่นหมดแล้วลงมาสู่ความจริงอยู่กันไปทะเลาะตบตีไม่เข้าใจอะไรกัน มันจะมันจะเป็นขาลงเส้นนี้มันจะไปอย่างนี้ แล้วไปถึงจุดที่เขาเรียก rock the bottom นะครับฮิตตรงพื้นปังนั่นแหละ passion หมดพอ passion หมดก็ไปกันต่อไม่ได้ละเพราะไม่พิศวาสในตัวอีกฝั่งหนึ่งลามปามไปถึงเรื่องเซ็กส์มีกันไม่ได้อ่าอะไรกันหลายๆอย่างความหวานความโรแมนติกหมดก็เรียบร้อยไม่สามารถจะพัฒนาไปในทางเรียกว่าความรักที่เป็น relationship เป็นลักษณะคู่ชีวิตได้แต่อาจจะไปเป็นเพื่อนได้ไปอะไรได้เท่านั้นเองนะครับดังนั้นศึกษาคนดูดีๆใช้เวลาหัวนอนปลายเท้านิสัยเขาเป็นอย่างไรเพื่อนฝูงเขาเป็นอย่างไรอะไรเป็นอย่างไรดูออกมาประกอบให้หมดก่อนจะตัดสินใจหลงรักเขาไม่ใช่แค่มองเปลือกเขาแล้วรักเขาวันแรกแล้วให้ทุกอย่างแล้วคุณจะมาช้ำใจในทีหลังนะครับ หากคุณชอบใจคลิปของผมใน Club Gig นะครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ แล้วก็อย่าลืมตัวกระดิ่งข้างบนนะครับ คุณ กดไว้ด้วย ทุกๆ ครั้งที่ผมอัพคลิปใหม่ มันจะเป็นกระดิ่งดิ้งดิ้งดิ้งเตือนคุณเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและคลิปสนุกๆ และคลิปพัฒนาชีวิตที่ผมจะนำเสนอไปสู่คุณอีกแน่นอน Club Gig ครับ
คนเราจะรู้สึกสบายใจอะไรต่อเมื่อคนอีกฝั่งตรงข้ามเนี่ยทำอะไรคล้ายๆเราหรือทำอะไรเหมือนเหมือนเรา สมมตินั่งอยู่ที่บาร์แล้วเขาเอามือวางบนโต๊ะนะครับคุณเลียนแบบท่านั่งเขาเลยแต่ไม่ต้องให้เขารู้เขาไม่รู้ตัวอยู่แล้วแหละนะครับสมมติเขานั่งไขว่ห้างแล้วก็เอามือวางอยู่บนโต๊ะแบบนี้คุณนั่งท่าเดียวกับเขา เอามือวางบนโต๊ะกับเขาแล้วรู้สึกคนที่คุยกับเราโดยลักษณะที่ สะท้อนตัวเขาเรียกว่าเป็นเหมือนกระจกกันออกมาเขาจะรู้สึกโอเพนและสบายใจอย่างไม่รู้ตัวแล้วคุณสังเกตดูถ้าคุณใช้เทคนิคนี้เนี่ยคู่สนทนาเขาจะรู้สึกว่าสบายใจแล้วก็ลื่น นะฮะในการพูดคุยกับคุณสมัยก่อนบอกว่ามันยาหญิงร้อยเล่มเกวียนถ้าคุณงัดมาใช้นะครับจะไม่มีใครสามารถทนทานได้คุณรู้บ้างหรือยังว่าในร้อยเล่มเกวียนนั้นมีอะไรบ้าง Flirting Bible รวมร้อยเล่มเกวียนนี้มาอยู่ในที่นี้สำหรับคุณแล้วนะครับการพูดคุยกับคนแปลกหน้าคุณต้องทำอย่างไรคุณวิธีคิดต้องทำอย่างไรวิธีเริ่มจะต้องทำอย่างไรนะครับทัศนคติต้องทำอย่างไรนะครับต้องคิดอย่างไรในการที่จะเดินเข้าไปพูดคุยกับคนและทำให้คุณเป็นคนมีเสน่ห์สำหรับเขามากที่สุดรายละเอียดอยู่ข้างบนนี้ติดต่อ ไลน์ แอดแล้วก็พูดคุยเข้ามาหรือ inbox เข้ามาในเพจนี้ได้สำหรับคอร์สคอร์สนี้ดูเมื่อไหร่ก็ได้แล้วก็ดูย้อนหลังได้ไม่จำกัดจำนวนระหว่างดูถ้าเกิดว่ามีปัญหาสามารถ ไลน์มาหาผมได้ตลอดเวลาเจอกันใน Flirting Bible ครับ